ครับผมเคล็ดลับขั้นเทพวันนี้นะครับ เรานำเสนอสิ่งที่เรียกได้ว่าน่าตื่นเต้นมากสำหรับผมนะ นั่นก็คือการทำแซนด์วิชแต่ไม่ใช่แซนด์วิชที่เป็นอาหารกินนะครับผม
ค่ะ
แต่เป็นแซนด์วิชอะไรนั้น วันนี้เราอยู่กับพี่น้อยนะครับ ผู้เข้าร่วมโครงการหนึ่งไร่มั่งคั่งยั่งยืนของพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์การมหาชนครับเดี๋ยวเราให้พี่น้อยช่วยพาไปดูแล้วก็อธิบายให้ฟังหน่อยครับไปเลย
ค่ะ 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 โอเคค่ะ
ครับ
อันนี้เราเรียกแซนด์วิชนะคะ มันเป็นจุดประสงค์ที่เราทำคือ
ครับ
เราทำเพื่อปรับสภาพน้ำนะคะ ให้ค่า pH ของน้ำมันดีขึ้นนะคะเหมาะกับการ
ครับผม
เพาะปลูกพืชนะคะ นาข้าวแล้วก็เหมาะเป็นอาหารของสร้างแพลงก์ตอนให้เป็นอาหารของสัตว์น้ำที่เราเลี้ยงไว้ในบ่อนะคะ
ครับ
ตรงนี้
ซึ่งอันนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้างพี่
ส่วนประกอบข้างล่างจะเป็น ฟางแห้งนะคะ ฟางแห้งมีผักตบชวา มีหญ้าสดนะคะ แล้วก็ขี้วัว แล้วก็โคลนหมักค่ะ
เดี๋ยวนะ
เราจะทำเป็นชั้นๆ ประมาณ3ชั้นค่ะ เป็นรอบๆ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโปรดิวเซอร์บอกบีบให้ลองจิ้มจิ้มดูหน่อยจิ้มจิ้มดู
<laughs> จิ้ม
<laughs> ไม้ดึงแน่นมากเลยอ่ะ
ไม่มีไม้
อันนี้อุ้ยอยู่ดีๆก็มีไม้
จิ้มดู มันจะมีหลายชั้นนะคะ
มีหลาย layer
ใช่ เป็นชั้นๆละ
โอเคมีขออีกรอบหนึ่งมีอะไรนะครับ
ได้ <laughs> มีฟางแห้ง
ฟางแห้ง
ผัก
อยู่ชั้นไหน
ชั้นล่าง
ชั้นล่างสุดเพื่อ
ผักตบ
แล้วก็ผักตบชวา
ชวา ค่ะหญ้าสด
หญ้าสด
ค่ะแล้วก็ขี้วัว
ขี้วัวอยู่ชั้นบนสุดเลย
แล้ว ไม่อันนี้เป็นโค
อ๋อ
ลนหมัก ค่ะ ตรงนี้
มันจะช่วยให้
ค่า pH ของน้ำดีขึ้นเหมาะกับที่เราจะ
ครับ
ปลูกพืชเอาไปใช้ประโยชน์ในนาข้าวเราด้วย แล้วก็เราไปรดน้ำผักเราด้วย ค่าน้ำดี
อ้าวรดน้ำได้ด้วยเหรอหมายถึงว่าอ๋อ
รดน้ำเรามีโซลาร์เซลล์ไงคะ เราก็เอาน้ำจากบ่อไปรดผักเรา ค่ะแล้วก็ตัว
อ๋อ
ข้างล่างเนี้ยพอมีตรงนี้มันจะสร้างแพลงก์ตอนขึ้นมาเขาเรียกแพลงก์ตอนเนาะแล้วก็มันจะมีเป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำที่เราเลี้ยงอยู่ในบ่อนี้ค่ะ
ครับ
เช่น กุ้งขาวแล้วก็ปลาที่เราปล่อยไว้ ค่ะอันนี้คือประโยชน์ของแซนด์วิช
โอเค อันนี้มันอยู่ได้กี่เดือนครับไอ้ต้นก้อนนี้
อยู่ได้ตลอดไปค่ะ แต่ว่าพอมันยุบลงเราก็เพิ่มชั้นเข้ามาอีก
อ๋อ
เป็นชั้นๆเติมเข้าไปเรื่อยๆได้ตลอด
ก็คือพอมันเหมือนกับใกล้จะจมแล้ว
มันยุบ เหมือนอันนั้นอ่ะใกล้แล้วเราก็เพิ่มเข้าไปได้
เรา อ๋อเดี๋ยวนะสาเหตุที่มันลอยน้ำเพราะว่าตอนแรกอ่ะมันเราใส่พวกไอ้วัสดุที่มันลอยได้มานะพี่
อันนั้นใหญ่กว่า ค่ะ ใช่ใช่เป็นฟางเป็นผักตบ
โอเคครับผมอันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับขั้นเทพนะครับผมของเขาเรียกว่าเกษตรกรนะครับในโครงการหนึ่งไร่มั่งคั่งยั่งยืนนะครับคนไหนที่อยากจะปรับสภาพ
ประมาณนี้ ค่ะ ค่ะ หนึ่งไร่ค่ะ
pH ในน้ำแล้วก็อยากให้น้ำมีแพลงก์ตอนนะครับเพื่อให้
ค่ะ
เป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ก็สามารถลองนำวิธีนี้นะครับ การทำแซนด์วิช
แซนด์วิช
ไปทำได้นะครับ
รายละเอียดเพิ่มเติมมาต้องมาเรียนที่นี่
ใช่แล้ว
ต้องมาเรียนที่นี่ค่ะ
ครับผมอย่าลืมนะครับ เคล็ดลับขั้นเทพนะครับ จะพาทุกคนนะครับไปเรียนรู้อะไรอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไร่เทพของเราไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สุด Exclusive ครับผม แล้วก็เคล็ดลับขั้นเทพวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ครั้งหน้าจะมาเผยเคล็ดลับอะไรอีกนะครับ รอติดตามครับผม
ค่ะ <laughs> ไว้ <laughs> มาพา